Exit 10 กลับมาอีกแล้วก็เซฮายให้ทุกคนได้ดูกันไปหรือยังครับสำหรับอะไรนะ The Exit A ใช่ไหมทางออกหมายเลข8นะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยผมได้เจอกับทางออกหมายเลข10แทนนะครับนะ ไม่รู้เหมือนกับว่ามันเป็นยังไงนะโอ้โหแต่ดูแล้วก็ ดูแบบว่ามีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาเยอะอยู่นะครับเนี่ยป้ายเป้ยนี่แม่งท่าทางจะดูยากอยู่นะ แต่ว่าเรามีประสบการณ์เกี่ยวกับไอ้เกมพวกนี้ไว้แล้วเพราะฉะนั้นเราจะไม่พลาดง่ายๆนะครับนะ เริ่มต้นจากเราต้องเช็คก่อนเลยว่าอะไรคือสิ่งปกติของมันนะ มาโอ้โหแล้วเดี๋ยวนะไฟนี่มันแบบมันสลับสลับกันอย่างนี้ด้วยมีแนวตั้งแนวนอนนะครับนะ แม่งเยอะนะเนี่ย อันนี้มีป้ายห้ามยืนพิงเหรอครับ ก็มีคนหมอนี่โอ้โหหน้าตา <laughs> มานั่งอยู่ตรงนี้แล้วป้ายโอ้โหโคตรเยอะ1 2 3 4 5 6 6ป้าย ช่องระบายอากาศ2อันมีประตูอยู่3บานนะครับนะ อันนี้เหมือนเป็นอะไรนะอ๋อไอสายดับเพลิงใช่ไหมดับไฟนะครับ อันนี้ก็มีป้ายว่ามีใช้กล้องเหรอ โอเคโอเค มาลองดู เอาละ ตอนนี้ก็เริ่มต้นจากศูนย์นะ น่าจะเป็นการรีเซ็ตทุกอย่างนะครับนะ ไปชืบอุ้ย เหมือนไฟดับปะวะ เดี๋ยวผมคิดเอง ป้ายนี้ก็6อันเหมือนเดิมนะ ช่องระบายอากาศ2อันไฟข้างบนก็ดูปกติดีนะโอ้มีกล้องวงจรปิดตรงนี้ด้วยเหรอ กับตรงนี้อีก2โอเคจะต้องจำเพิ่มนะ ไฟเหมือนเดิมป้าย2อัน โอเคลองเดินมาก่อนแล้วกัน
Nope.
อุ้ยยังศูนย์อยู่ชิบหายแล้ว เปิดมาอันแรกกูก็เฟลแล้ว เดี๋ยว เอาใหม่ มีป้าย1 2อุ้ยมันตัวใหญ่ขึ้นปะ เฮ้ย ทำไมมันตัวใหญ่จังอะ เอ๊ะมันไม่ได้มานั่งแล้วว่ะเฮ้ยกลับมันตัวโคตรใหญ่เลยครับนี่ไงโอเค1แล้วเจอ1แล้ว ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีโอเค กล้องมี1แต่ตรงนู้นอีกตัวหนึ่งป้ายก็ดู6อันเหมือนเดิมนะอุ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้คือ storage เหรอ maintenance janitor โอ้โห คือมันจะมีสลับกันขนาดนี้เลยไหมวะเชี่ยแม่งยากอยู่นะ เจ้าหมอนี่ยังเหมือนเดิมนะเดี๋ยวเราค่อยๆไปกันแบบละเอียดละเอียดแล้วกัน โอ้อันนี้ผมหาความแตกต่างไม่เจอเลยนะจริงๆมาก่อนนะ อุ้ยศูนย์ เชี่ยแม่งยากจังวะ ยังหาความแตกต่างไม่เจอเลยเว้ยเฮ้ย ทำไมอันนี้มาดูสว่างสว่างวะ มีป้ายหนึ่งอัน เดี๋ยวนะ ทุกอย่างมันก็ดูปกติไม่ใช่หรือว่ามันไปเปลี่ยนอะไรตรงรูปปะวะ แม่งโคตรยากเลยนะถ้าอย่างนั้นน่ะ เจ้าหมอนี่มานั่งเหมือนเดิมนะครับ แม่งไม่ธรรมดาแล้วกูจะเล่นจบไหมเนี่ย โอเคมาก่อน ตอนนี้โอเคเข้า exit ที่1กลับมา reset กันใหม่เชื่อให้ต้องตั้งสติแล้วแต่ผมว่ามันก็ดูปกตินะคือแม่งปกติสำหรับกูจริงๆนะเว้ย Maintenance Storage อันนี้อันสุดท้าย Janitor โอเค หมอนั่นก็ลงไปนั่งเหมือนเดิมนะ เที่กูหาความแตกต่างไม่เจออะ ป้ายครบนะ อุ้ยโอเค2โอเค อันนี้มีห้ามยืนพิง ไฟกระพริบอีกแล้ว กล้องวงจรปิด2อันอุ้ยไอ้ป้ายนี้กลับหัวไอ้ป้ายนี้กลับหัวครับใช่กูจำได้ มันไม่กลับหัวโอเค3มาถึงก็ป้ายห้ามยืนพิง กล้องวงจรปิด2อัน โอเคป้ายมันจะไม่กลับหัวนะครับ อันนี้ก็จะยืนแบบนี้ถูกไหม อันนี้ก็ storage maintenance janitor อุ้ยเดี๋ยวไอ้นี่แม่งหน้าตาแปลกๆป่ะใช่ป่ะ ปกติเขา fire hose ที่มันจะมาอยู่ตรงนี้เว้ย อันนี้ผิดแล้ว กูมาแล้ว โอเค4มันต้องเข้มจริงๆนะ มา นี้ห้ามยืนพิง ข้างบนกล้องวงจรปิด2อัน นี่ปกติมันจะเป็นอย่างนี้นะไอ้ fire hose เนี่ยมันจะมาอยู่ตรงกลางใหญ่ๆเลย เฮ้ย รอบนี้ไม่มีคนปะโอ้โหเกือบแล้ว รอบนี้แม่งไม่มีคน ผมก็งงว่าทำไมผมมาอยู่คนเดียวเหงาๆวะ โอเคอันที่5แล้วครับคือถ้ามันเป็น exit ที่10อย่างเงี้ยแสดงว่าเราต้องไปยัน10เลยปะ คือถ้า8นี่น่าจะยังไม่ใช่นะครับนะ นี่แสดงว่าได้แค่ครึ่งทางเงี้ยเนี่ย เดี๋ยวอันนี้ไม่มีกล้องวงจรปิดเว้ยไอ้ตุ่มๆข้างบนไม่มี กลับโอเค6 6 6 6เปิดมาก็ห้ามยืนพิง1อัน ป้ายก็ดูปกตินะอันนี้ storage อยู่ตรงนี้ maintenance janitor อันนี้ก็ดูปกติเฮ้ยปกติปะวะ <laughs> ปกติแหละ โอเคหมอนั่นเข้าไปนั่งที่เดิม อันนี้ดูไม่มีความแตกต่างเลยครับ ดูปกติ โอเคมา เฮ้ย 0 What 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 กูกลับมาดูก่อน เฮียมันกลับมาไม่ได้แล้วป่ะเฮ้ย อุ้ยโอ้โหประตูเปิดนั่นน่ะ กลับเลย โอเคถ้าจะชัดอย่างนี้ง่ายฮะกลับมาที่5ครึ่งทางอีกแล้วโอ้โหรอบนี้ต้องเอาหน่อยแล้วนะ คนดูคาดหวังนะครับเนี่ยเฮ้ยข้างบนมีน้ำโอ้โหผมไม่เคยสังเกตเลยนะเนี่ย ใช่ปะ เฮ้ยไม่เคยสังเกตอันนี้เลยนะเนี่ย โอเคงั้นกลับเลยครับมันคือผิดปกติแน่นอน แม่งเยอะกว่าที่กูคิด เอาจริง มองเพดานก่อนเลย ทีนี้2ตุ่ม เหมือนเดิมป้าย ดูปกตินะ เฮ้ยประตูหายไปหนึ่งฮะประตูหายไปหนึ่งชัดเจนมากอันนี้7แล้ว7แล้ว ยังไงครับเนี่ย อันนี้ป้ายห้ามยืนพิง มีตุ่ม2 เม็ด ฮะป้ายพวกนี้ดู มันไม่มีคนใช่แม่งไม่มีคนเดินมาโอเคอันนี้ชัด ไป 8แล้วเว้ยถ้าให้ดาวนี่มันต้องไปหาอันที่10แน่นอนครับอันที่8ก็ยังไม่ผ่าน นั่นไง โอเคมีตุ่มข้างบน2ตุ่ม ป้าย1 2 3 4 5 6คือผมเสียวมากเลยว่าแม่งจะศูนย์นะ แต่ว่ามันก็ดูปกติป่ะ มันวางอย่างนี้ป่ะเฮ้ยทำไมผมรู้สึกว่าประตูเมนเทนแนนซ์กับอันนี้มันทำไมมันอยู่ใกล้กันจังอะ เชี่ย เฮ้ยกูหลอนปะเนี่ยคือทำไมประตูมันวางกันไม่ตรงกันวะ เชี่ยไม่รู้อ่ะ ลองไปก่อนแล้วกันเฮ้ยหรือว่ากูคิดไปเองว่ากูคิดมากแน่เลยครับ 0 0 0 0 0 ป้ายก็ดูปกตินะข้างบนก็ดูปกติ ไอหมอนี่ ก็นั่งลงปกติ ทุกอย่างดูปกตินะ มันจะเป็นเนี่ยช่องระบายอากาศถูกไหมแล้วก็ประตู1อันแล้วก็ช่องระบายอากาศแล้วก็ประตู2อัน โอเคมันจะเป็นแพทเทิร์นประมาณนี้ ผมคิดว่าน่าจะไม่มีอะไรผิด โอเคเรากลับมาที่จุดกึ่งกลางอีกครั้งนะ <laughs> กลับมาที่5อีกแล้วโอ้ยต้องเอาหน่อยแล้วรอบนี้ ป้ายปกติดีนะ ข้างบนก็มีไอเม็ดกล้องวงจรปิด2อันไอหมอนี่เดินมานั่งลงใช่ไหม โอเคนั่งลง โอเคประตู3อันเหมือนเดิมไอ้ตรงดับเพลิงก็ดูปกติดี โอเค ไปเลยมั่นใจรอบนี้มั่นใจโอเค6ละ ใครเห็นอะไร ทักกันบอกได้นะครับนะ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้ช่วยนะแต่ว่า <laughs> นั่นแหละช่วยกันมองหน่อยอุ๊ยอันนี้ไม่มีคนมาปะ อันนี้ไม่มีคนมานี้ชัดเลยโอเค ไป7แล้ว7แล้ว โอเค ตอนนี้ก็โอเคป้าย1อันห้ามยืนพิง ข้างบนก็นี่ไงตุ่มๆ2โอ้2เม็ดโอเคถูกแล้วถูกแล้วแหมเมื่อกี้แม่งตาฝาดนะจะไปเห็น3เม็ด โอเคไอหมอนี่เดินไปนั่งลงเหมือนเดิมหรือเปล่า ว่าไงพ่อหนุ่ม โอเคนั่งลงเหมือนเดิมนะป้าย ปกตินะไม่มีอันไหนกลับหัวพิสดาร โอเคประตูครบ ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดนะอันนี้ อุ้ยแปะแล้วแปะแล้วแปะแล้ว ยังไงดีครับเนี่ย ชืบนี่ไงแม่งยังไม่จบมันยังไม่จบ อุ้ยอุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ผิดปกติผิดปกติ โอ้ยตัวบิ๊กบึ้มเลยนะ โอเค9แล้วเอาแล้วมึงเอาแล้วมึงจะพลาดไม่ได้ครับจะพลาดไม่ได้ โอเคเดินมาปุ๊บ มองเพดานก่อนเลย1ตุ่ม2ตุ่ม ทุกอย่างป้ายปกติไม่กลับหัวนะ ประตูเอยช่องระบายอากาศครบ ครบไหมวะครบแหละ วิมันดูทำไมมันดูปกติจังอะเทียบผมไม่ชอบความปกติเลยว่ะ คือกูอยากเห็นอะไรที่แม่งแบบ ที่แม่งไม่ปกติอะ อุ้ย10 10 10 10โอเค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  ป้ายห้ามยืนพิง1โอ้โหชัดเจนกูแดบ1ที2ทีนี่ไปเลยกลับเลยโอ้โหอย่างนี้แล้วมึงชัดเจนเลยโอเคฮะประตู infinity เหรอ โอ้โห exit ของแท้ ของแท้พี่น้อง <laughs> เอาละเว้ยโอ้โห ถือว่ายากกว่าเดิมนะแต่ว่าก็ ยัง easy อ่ะ